สวัสดีครับ
เนี่ย ถ่ายรูปรวมด้านหน้าเลยต่อไปขออนุญาตเป็น
เชิญข้างหน้าเลยครับ
act เดียวเลยนะคะเพราะว่าเวลาเหลือน้อย คนละ act นะ มองกล้องด้านนู้นนะคะมองเสร็จแล้วก็มองขวา แน่เรียบร้อยสวยแล้วค่ะสวยเลย งามพร้อม มีกล้องตัวเองด้วยเอามีกล้องส่วนตัวถ่ายทันไหมอ่ะเชิญค่ะ
เราก็งง
ท่านใดที่ถ่ายรูปกับศิลปินบนเวทีนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะให้ศิลปินเซ็นลายเซ็นให้ขอรับติดต่อได้ที่สหไทยบริเวณจุดบริการลูกค้าถ่ายรวมค่ะยืนติดกันแล้วน้องอยู่ข้างหน้าขยับขึ้นหน้ามาหน่อยได้ไหมคะเลิศสวยงาม
สวัสดีจ้า
ไงแกล้งน้องไงดูรักน้องจริงๆเลย และตรงนี้ละ ไม่ให้ทางเลือกกับเด็กเลย
ผมว่านะอันนี้มันยังดูดี อันนี้
<laughs> มา อันนี้แกล้งไม่ได้นะคะ
สวัสดีครับ แก้ไม่ได้เดี๋ยวจะ
ไม่ได้เดี๋ยวองค์ลงนะเดี๋ยวองค์ประทับ
องค์ลงเลยนะโอเค
มองด้านหน้าเลยนะจ๊ะกล้องกลางก่อนเลย โอเคขึ้นทางบ้านได้เลย มองกล้องด้านหน้านะจ๊ะ สวยๆพองๆกันไป เนี่ยสวยงามโอเคเรียบร้อยขอบคุณค่ะ ขออนุญาตรวม3คิวไว้ในรูปเดียวกันเลย บ้านเดียวกันนะคะเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สามท่านเลยเหรอครับ
เลือกไงเลือกแล้วไง
ได้ครับ
แม่เลือกแล้วไง
เอ๊ะมันร้อนครับตรงนั้นเดี๋ยวผมอยู่ข้างนอกเองดีกว่า
ยืนข้างผู้หญิงน่ารักจะไม่ลุกแม่เลยยืนข้างผู้ชายดีกว่า ไอ้ยาได้ตัวจริงหรือเปล่านี่ จับดูซิตัวจริงนะเปล่านี่
คือ
หรือตัวจริงปะเนี่ยตัวจริงกับป้าหนูต้องขอบอกแม่ว่าตัวจริงแน่นอนเพราะผมหงอกหลายเส้นอย่างเงี้ยใช่เลยค่ะ ใช่เลยตัวจริง <laughs> เพราะทุกคนรู้ความจริง เอามองกล้องนูนนะคะ
ทำไมต้องถอยไปอีกฮะ
เก็บภาพไม่ครบ
เอานั่นพี่ฝาแฝดผมอยู่นั้น
เดี๋ยวพี่ลงก่อน เดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวไม่ทันได้ ยังให้โอกาสนะยังวิ่งมาถ่ายได้ มองกล้องวิดีโออ่ะเรียบร้อยค่ะเชิญค่ะ ตั้งอย่าน้องเขาตั้งใจจะโชว์ทักทำไมเนี่ย
ขอบคุณมากนะครับ
เขาตั้งใจจะโชว์เห็นป้าสีแดงขนาดนี้
จ้า
สวยงามน่ารักนะคะ มาค่ะ นี่ไง นั่นเต้ยกับรุจ นั่นเต้ยกับรุจนี่ก็เต้ยกับรุจเหมือนกัน
น้องให้เลือกทางอยากนั่งอยากยืนฝั่งไหน
เป็นเวอร์ชัน2 ก็เมื่อกี้แม่ถาม แม่ก็ถามว่าตัวจริงไหมตัวจริง
อันนี้มันชัดเจนอันนี้มันชัดเจน อันนี้มันชัดเจนอันนี้มันชัดเจน
น้องเขาเลือกแล้วเดี๋ยวกลับบ้านไปก็จะ
โอเค
Photoshop ตัดครึ่งทันที
เอ๊ะผมว่ามันจะเป็นสองคู่นะ เดี๋ยว
ขยับมาทางซ้ายมืออีกนิดนึงโอเค นะคะ น้องเขาชัดเจนมากอ่ะเดี๋ยวกลับบ้าน Photoshop สุดฤทธิ์แน่ๆเชื่อสิ แน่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 
ครับ
และดูได้คู่ของตัวเอง
นะครับ คืออย่างนี้เดี๋ยวพอกลับบ้านไปเนี่ยต้องทะเลาะกัน
ยังไง
เพราะจะ จะหันรูปออก
ยังไง
หันขึ้น
อย่างเงี้ยติดไหล
ขอคู่นี้กับคู่นี้อะไรอย่างเงี้ย
ฮัลโหล
ช้างอย่างเงี้ย
มาแล้ว
ใช่
ยอมกันไม่ได้พี่รู้ว่ารุจน่ะคันไม้คันมืออยากจะโชว์เต็มที่แหละ
หมดหรือยัง โชว์อะไร
อยากโชว์อะไรบ้างอะ
ผมไม่ชอบโชว์ จริงๆครับ
ไอ้ชอบโชว์บ้างก็ดีหลายคนอยากรอดูอยู่
ได้
ตอนนี้น้องเต้ยเหนื่อยแล้วขออนุญาตพาน้องเต้ยพักผ่อนด้านล่างก่อนนะคะพี่แอนขออนุญาตยกเวทีน้องรุจร้องเพลงเพราะๆโชว์ให้กับแฟนคลับก่อนแล้วกันเนาะ
ครับ ได้ น้องหลับรอได้เลย45 นาทียังต่ำ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
นานปานนะ
ครับ
ทำอะไรก็คิดถึงจิตใจพี่บ้างนะเอ้ยนะคะแล้วตอนนี้พร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดดังให้กับรุจเดอะสตาร์ค่ะ
ได้ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับขอคุยก่อนสวัสดีครับเรา ร้องเลย